สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้จะมาเขาเรียกว่าอะไรวะยาบ่อแล้ว
ยาบ่อใช่ไหมเรามา เรามาเอา ดินเหนียวสิเนาะ
ใช่ดินเหนียวเอาไปแบบ
ดินเหนียวดินตมเพื่อที่จะเอาไปยาบ่อเลี้ยงอะไรนะ
อืม เลี้ยงหอยจ้ะ
เราจะเลี้ยงหอย
หอยขม
เลี้ยงหอยขมกันใช่ไหมครับ
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บอุ้ยดูดิแป๊บเดียวก็ได้หอยขึ้นมา
นี่ ได้หอยขึ้นมาแล้วอันนี้คือหอยอะไรเอ่ย
หอยกาบ
หอยกาบนะอืม
อุ้ยเยอะอยู่นะแพร่อยู่นะบ่อเนี้ย
น่าเลี้ยง อ่าในบ่อนี้มีหอยอยู่แล้ว
แต่มันชอบตมไงมันชอบฝังในโคลนอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเราอยากเลี้ยงก็ได้อยู่ถ้าเอาโคลนใส่ตรงบ่อนี้ให้มันเต็ม
อันนี้ อืมในบ่อนี้คือเรามีมีหอยอยู่แล้วเนาะ
ใช่มีหอยอยู่แล้ว
หอยกาบแต่ว่าแต่ว่าเราจะเอาหอยขมมาเลี้ยงในบ่อกันครับ
ใช่ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติอ่ะมันก็มันไม่ค่อยโตมัน
คือมันไม่สมบูรณ์มันไม่อ้วนว่าเถอะนะ
เนื้อมันไม่ค่อยได้เออ เออใช่
ถ้าเรามาเลี้ยงเองคือเขาจะสมบูรณ์เขาจะอ้วนเวลาเราเอามากินเนี่ยอร่อยแน่นอน
ใช่อันนี้ อืมใช่มันจะนุ่มแบบละมุนเลยแหละ
อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวบ่อครับผม ว่านี่บ่อที่เราจะ เอามาเลี้ยงหอยขมกัน นี่ครับผม
สร้างที่อยู่ให้มัน
แต่ว่าฝั่งนี้ใส่น้ำไว้แล้วนี่เราจะเอาปลานิลใส่ครับเราจะเพาะปลานิล
อันนั้นบ่อปลาด้วย
ตอนนี้ เรากำลังยาบ่อเนาะเราปล่อยบ่อแห้งมานานก็คือ พอพอปูนมันแห้งแล้วบ่อมันจะแตก
ใช่
นี่ครับเราก็เลยจำเป็นต้องเอาดินเหนียวใช้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะประยุกต์ดีกว่า
เออ
แล้วก็ใช้ดินเหนียวมาโปะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเขาซึมครับผม
อืม มัน จ้ะ ก็เหมือนสร้างที่อยู่ให้มันแหละ
ใช่เราจะสร้างที่อยู่ให้เสมือนจริงเนาะเพราะว่าหอยขมเขาก็ชอบอยู่กับดินอยู่แล้วใช่ไหม
อืมเสมือนจริง อืมใช่แต่ก็ไม่ให้มันเยอะจนเกินไปเพราะเวลากินเราก็จะได้ไม่ต้องไปแช่ให้ดินมันออกใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าใช่เลี้ยงในบ่อปูนก็เราจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปแช่ให้
อืม เออ
ให้หอยขมเขาคาย
ใช่
คายคายดินออกมาเนาะเขาจะกินดินด้วย
อืม
ถ้าอยู่ในบ่อดินคือเขาจะกินดินด้วยนะครับ อันนี้เราก็ จำลองขึ้นมาแต่เราจะเลี้ยง ในบ่อปูนครับผม นี่เดี๋ยวยังไงติดตามผลงาน
มีอึ่ง อึ่งหรือเปล่า
การเลี้ยงหอยขมของเรา เราก็จะถ่าย อัปเดตไปเรื่อยๆจนถึง
จ้า
ถึงเวลาที่ เราจะ เอาหอยไปจำหน่ายเลยดีกว่า
จ้ะใช่เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อย
อันนี้เราจะเลี้ยง เลี้ยงเพื่อกินและจำหน่ายนะครับจำหน่ายเลยแหละ นี่ ความอุดมสมบูรณ์ น้องปู
ๆปูขาหักใครทำขาปูหัก
ปูนา เมื่อวานสงสัย
ใช่แน่นอนจำได้ไหมตัวเนี้ย
สงสัยเขามั้ง <laughs> ครับผมพอดีเมื่อวานนี้เราทำความสะอาดบ่อปูนกัน ตอนนี้บ่อปูนสะอาดแล้วครับ ก็เหลือแค่เตรียม เตรียมที่เราจะเอาปลามาลง เอาหอยมาลง ตอนแรกเราว่าจะเลี้ยงกุ้งเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ยังไม่ได้เตรียมบ่อ เราก็เลยจะลงปลาลงหอยก่อน เพราะว่าเรามี
ก็เอาที่เราเคยเลี้ยงก่อน
เนาะ เวลาเราทำเกษตรเราก็ใช้ของที่เรามีอยู่นี่แหละ พัฒนา
ต่อยอดค่ะ
ต่อยอดให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ นี่ครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยมั้งเนี่ย ใช้ ดินเหนียว ดินตมมา
คือบ่อนี่แห้งมันก็ทาสีกันซึมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
มายา ใช่ เพราะว่า เพราะว่าบ่อนี่ บ่อข้างๆนี้ มันมีน้ำซับขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้น้ำมาจากไหนอะ ซึมจนน้ำเต็มบ่อเลยครับ นี่เราไม่ได้ปล่อยน้ำลงบ่อเลยนะ เนี่ยมันซึมขึ้นมาเอง น้ำมันขึ้นมาเองเลย เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้แบบนี้เลย เพื่อในการเพาะปลานิล แต่เราจะลองลอง ถ้าใส่ปลานิลเราจะต้องใส่น้ำสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ครับผม แต่ บ่อหอยนี่ไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องสูงมากเลย บ่อหอยนี่น้ำสูงแค่ประมาณสัก ยี่สิบเซนสามสิบเซนนี่ก็พอแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปูนว่าง เราล้างไปเมื่อวานนี้ ยังว่างอยู่ครับ แต่เดี๋ยว จะเต็มทุกบ่อ
เราจะลงหอยเต็มทุกบ่อเลยไหมคะ
เราจะลง อ่า เราจะเลี้ยงหอยด้วยแหละ แล้วเราก็จะเพาะปลานิลครับ ปีนี้เราจะเพาะปลานิล แล้วก็บ่อปูนด้านบนนู้น ก็มีอีกหลายบ่ออยู่ เป็นสิบบ่ออยู่ ด้านบนครับ
มันก็เหมือนแบบลาดปูนนั่นแหละวนไป
อืม
ไม่ได้ลาดปูนนะนี่ลาดขี้ตม
ก็ เหมือนเหมือนเอาขี้ตมมา มาใช้ปูแทนปูนอ่ะเนาะ มาโปะแทนปูนเหมือนเรามาฉาบใหม่อ่ะ ฉาบแต่ว่าเราฉาบด้วยดิน
ใช่
ฉาบด้วยดินเหนียวครับ
เดี๋ยวไปเอาบอลมาใส่ก่อนนะ
อ่า
เอาบอลมาปลูก
เราก็จะสร้าง สภาพแวดล้อมให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
มา
อ่า ยังไงเดี๋ยวอัปเดต ทำเสร็จแล้วเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆ ส่วนผมขอ ตกปลาก่อน เราจะ ผมจะตกปลาจากบ่อนี้ครับ ขึ้นมาไว้ที่บ่อปูน ในการตกแบบชิงหลิว โอเค ภาพมาตอนนี้ครับผม เรากำลังมาหา หอยครับผม ไปลงบ่อเลี้ยงของเรากัน ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดี กล้องตัวแรกเราแบตหมด ก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ วันนี้ความละเอียดน้อย บรรยากาศ โคกหนองนาครับอันนี้จะเป็นบ่อ อยู่ในโคกหนองนาครับผม หาหอย ระหว่างระหว่างเก็บหอยตอนนี้ฝนตกแล้วบรรยากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยขึ้นมาจากน้ำหนาวหนาวไหมวะ หนาวจัด ฝุ่นไม่น่าหนาวนะจริงๆ
หนาว
<laughs> ครับโอเคบรรยากาศโคกหนองนา โคกหนองนาในวันที่ฝนตก
ในวันที่
ครับผม
มัน
เขียวชอุ่มเลยเชียวบรรยากาศดี ครับ นี่เป็นศาลา พักริมน้ำที่จะสามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยดีกว่า ก็ว่าได้ นี่คือบ่อที่เราลงเอาหอยเมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวเรามา รีวิวหอยเลยดีกว่าเราได้หอยมาแบบ เยอะหรือเปล่า มาดูซิ
นี่
เฮ้ย สุดยอดเลยทำไมมีแต่ตะไคร่น้ำ
เดี๋ยวมันก็จะไปผัดเอง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปผัดของของเขาเองโอ้ยฝนแรงมากเลย ครับผมก็ได้ประมาณครึ่งคุ แล้วจะเอาไปเลี้ยงครับผม ตอนนี้ก็ ฝนตกเลย เปียกกันเลยตอนนี้ เออ นี่ครับ
วันนี้มันสาดเองเลย
โอ้ฝนมันสาดอยู่แล้ว ฝนกำลังแรงเลยครับตอนนี้ สำหรับภารกิจวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ได้หนึ่งบ่อหอยกับหนึ่งบ่อปลา วันนี้ก็จะเราก็จะเลี้ยงหอยขมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าเขาจะโตได้ดีขยายได้ดีหรือเปล่า แล้วก็ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ครับลากันไป กับคลิปนี้ สวัสดีครับภารกิจประจำวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย